สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเทคนิคการเดินน้ำยา แต่ว่าผมจะมารีวิวน้ำยาไปในตัวด้วย เป็นน้ำยาตัวไหน คิดว่าช่างเลี่ยมพระพศนี้นะ ยุคนี้ต้องรู้จักครับเพราะเป็นน้ำยาที่มาแรง ที่ช่างเลี่ยมพระหลาย ๆ ท่านเลือกใช้ แล้วก็รวมทั้งผมด้วยผมก็เลือกใช้นะแต่ในบางชิ้นงาน คือน้ำยาตัวนี้ครับ AEC นี่ผมแบ่งมาจากขวดใหญ่เพื่อให้ผมใช้งานได้ถนัด น้ำยาตัวนี้เป็นน้ำยาประเภท ไร้คราบ ก็หมวดเดียวกันกับน้ำยาที่มีชื่อ อีก อย่างหนึ่งก็คือน้ำยาเมดนั่นเองแต่ว่าราคาจะเบากว่าเมดหน่อยนึง แล้วก็จะสูงกว่าพวกไทกลาสไดคลอนิดหน่อย ก็เป็นน้ำยาสำหรับผมแนะนำนะถ้าเป็นมือใหม่ให้เป็นน้ำยาพวกไร้คราบเพราะเวลาท่านหัดเดินเนี่ย พวกไร้คราบเนี่ยมันจะหนืดแล้วมันจะให้ เรียกว่าให้น้ำยา ได้ดีไหลได้ดีแล้วก็ ไม่ค่อยเกิดปัญหาเรื่องเป็นฟองเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่ามือใหม่ส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยคล่องในการเดินน้ำยาก็จะเกิดฟองใช่ไหมแต่ถ้าใช้ตัวหนืดจะไม่ค่อยมีฟองแน่นอน แล้วก็สามารถ น้ำยาตัวเนี้ยมันจะแห้งไวกว่า พวกอีกไร้คราบอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็จะช้ากว่าพวกไดคลอนิดหน่อยเพราะว่าพวกไดคลอมันจะทิ้งคราบใช่ไหมครับทิ้งคราบมันจะระเหยไวแต่พวกนี้มันจะหนืดแล้วก็จะช้านี้ผมจะมารีวิวให้ดู ว่า เป็นยังไงน้ำยาตัวนี้ โดยส่วนมากแล้วน้ำยาตัวนี้ผมจะใช้กับงานที่เป็น เขาเรียกต้องการความใส แล้วก็ต้องการความเนียนของชิ้นงานคือไม่ใช่งานด่วนนะถ้างานด่วนเนี่ยผมไม่ค่อยได้เลือกใช้พวกนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวต้องเตรียมอะไรบ้างนี่ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วนะ ก็นี่แกนผมรัดแกนไว้แล้วแล้วก็ กระจกหน้าหลัง เราเตรียมไว้แล้วก็น้ำยานี่ผมแบ่งมาจากขวดนี้นะน้ำยาตัวนี้สลิงเป็นสลิงแก้วนะสลิงแก้วไม่ใช่สลิงยางนะเพราะสลิงแก้วมันจะไม่ติดครับถ้าเป็นสลิงยางมันจะติด ก็ดูดน้ำยาทิ้งไว้ดูดน้ำยาไว้สัก นิดหนึ่งแค่พอกับชิ้นงานของเรานะครับ แล้วก็คลิปมีแปรง ที่ล้างกระจก น้ำยาล้างกระจก แล้วก็ถ้าเป็นนี่ก็จะเป็นมีดงัดแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ใช้มีดงัดจะไม่ใช้ตัวนี้ ผมจะใช้อะไรเดี๋ยวมาดูกัน พอเตรียมอุปกรณ์แล้วเราต้องมีผ้าไว้ซับน้ำยาด้วยนะเพราะบางทีมันล้นออกมาเราก็ต้องซับ เตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวล้าง กระจกนี้ก่อนนะ เวลาเดินน้ำยาพวกผงพวกฝุ่นอะไรเนี่ยจะต้องไม่มีบนโต๊ะนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไปชิ้นงานด้วยต้องดูด้วยนะ เตรียมกระจกไว้ โอเค เดี๋ยวมาเดินน้ำยาเลยตามสูตรที่ผมเคยบอกครับ สูตรการเดินน้ำยาของผมก็คือเข้า3ออก11เข้า3คืออะไร3นาฬิกาออกที่11นาฬิกา ซึ่งเป็นวิธีที่ผมคิดว่าทำแล้วมันง่ายที่สุดแล้วสำหรับช่างนะครับสำหรับช่างเลี่ยมพระส่วนท่านใดที่จะใช้วิธีไหนตามถนัดเลยครับ ถ้าเหมาะกับตัวท่านเองแล้วก็ท่านเดินแล้วคิดว่าเดินแบบนี้ดีท่านเลือกใช้วิธีนั้นครับไม่ต้องตามผมนะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยแล้วก็คิดว่ามือใหม่ทุกคนทำได้ง่าย เตรียมอย่างนี้ ทีนี้พอแกมันยาวผมจะใช้คลิปหนีบ2อันนะบางทีผมก็ใช้อันเดียวนะแต่นี่มันยาวผมก็จะใช้2อัน แต่ทีนี้ผมไม่ได้ใช้มีดงัด ผมจะใช้อะไร ใช้เศษ acrylic ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เศษ acrylic ตัวนี้
มันยอดมาก
ทำยังไง ก็สอดเข้าไป เหมือนมีดงัดนั่นแหละครับ ไว้ใต้คลิปแบบนี้เพราะอะไรผมถึงต้องใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะได้ เป็นช่องว่างให้น้ำยาไหลออกมานั่นเองครับ แล้วแบบนี้แล้ว ก็เข้าแง่งแบบนี้นะแล้วก็ เตรียมคลิปเตรียมอะไรให้ดีแล้วก็น้ำยาครับน้ำยามาเข้า3นาฬิกาเข้าตรงนี้นะครับสอดไปใต้กระจกแล้วเข้าตรงนี้แล้วก็ ปล่อยน้ำยาครับ อาจจะต้องฉีดหน่อยนึงหรือไม่ต้องฉีดก็ได้นะ ปล่อยแล้วก็ลากไปครับ ลากไป ประมาณ11นาฬิกาแล้วก็ดึงออกครับ พอดึงออกแล้วก็ไล่หนีบเลยครับหนีบคลิปนะ ทำไมถึงไล่หนีบคลิปเพราะไล่น้ำยาให้มันไต่ไปตามขอบของชิ้นงานนะครับ ทำแบบนี้น้ำยามันจะไม่ล้นเข้าแกนนะครับ แล้วให้เราดึง เศษ acrylic ตัวนี้ฮะ บิดหน่อยนึงนะแล้วก็ดึงออกครับน้ำยามันล้นใช่ไหมโยมล้นก็เช็ดนี่ แบบนี้ครับ เพียงเท่านี้ เห็นความ ใสแล้วก็น้ำยาที่เรียบเสมอไหมครับนี่คือน้ำยาตัวนี้ครับ พวกน้ำยาไร้คราบ AC พวกนี้เวลามันไต่ขอบพวกนี้มันจะดีเพราะว่ามันหนืดครับมันจะไม่ไหลเร็วมันจะหนืดพอหนืดแล้วมันจะไต่ตามขอบพวกนี้เนียนครับ ผมถึงแนะนำว่ามือใหม่ควรจะใช้น้ำยาที่ไร้คราบเพราะว่ายังไงเพราะมันจะได้เกิดกำลังใจในการเดินครับเพราะถ้าเดินไปแล้วมันเป็นฟองหรือมันไม่เต็มเนี่ยมันจะสูญเสียกำลังใจแต่ถ้าเดินไปแล้วมันเต็มอย่างเงี้ย สวยงามเงี้ยโอ้มีกำลังใจในการทำก็เราสามารถ ทำงานพวกนี้ได้ผมถึงได้บอกไงเพราะว่า บางทีเราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับเรายังไม่คล่องคือเรายังไม่นิ่งพอในการเดินน้ำยาเราก็เลือกใช้ ที่มันหนืดๆหน่อยโอเค เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งนะ เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเดินน้ำยารีวิว น้ำยา AEC มาดูผลงานกันครับ